ทำร้ายประชาชนบอกเลย เทศกิจทำร้ายประชาชนรองผู้ว่ามาทำร้ายประชาชนวันเนี้ย
ในคลิปนะครับท่านคงได้ดูกันแล้วณขณะนั้นผมเรียนทุกคนว่า ให้พวกเราเนี่ยถอยออก ของกลางที่เก็บได้บางส่วนนั้นก็เอาที่สำนักงานเขต พูดง่ายๆคือผมให้พวกเราเนี่ยเดินหนีออกมา เหตุผลคือว่าไม่ต้องการให้มีการกระทบกระทั่ง ในขณะที่เดินมานั้นนะครับก็มี ผู้หญิงท่านหนึ่ง เดินไปประกบกับท่านหัวหน้าฝ่ายเทศกิจ ผมเดินอยู่ด้านหลัง หัวหน้าฝ่ายเทศกิจเดินอยู่ด้านหน้า ผู้หญิงท่านนั้นเดินประกบหัวหน้าฝ่ายอยู่ ขณะที่เดินเดินไปนะครับ เราถูกต่อว่าด่าทอตลอด นะครับคือขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่ พอเดินไปเดินมาแล้วนะครับ ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยล้มลงไปเอง โดยที่ไม่มีใครเนี่ยไปแตะต้องอะไรท่านเลย แต่ผู้หญิงท่านนั้น ท่านไปประกบติดกับหัวหน้าฝ่ายเทศกิจมากที่สุด พอหลังจากล้มแล้วนะครับก็มี ผู้ชายท่านหนึ่งชี้หน้าไปที่หัวหน้าฝ่ายเทศกิจบอกว่าคนเนี้ย ทำร้าย ประชาชนผมบอกจะต่อล้อต่อเถียง เราเดินหนี แล้วก็ให้ตรงเนี้ยนะครับ มีลักษณะของการที่กระจายตัวให้มากที่สุด ผมก็เดินข้ามถนน ไปตึกธนิยะ ผู้ค้ากลุ่มนี้ก็ยังเดินตาม แล้วก็ต่อว่าด่าขานนะครับ ผมกับเทศกิจ กับเจ้าที่ของสำนักงานเขตบางรักมาโดยตลอด เพราะฉะนั้นยืนยันว่าที่มีคลิปออกไปว่ารองผู้ว่า นะครับไปตบตี แม่ค้าไม่เป็นความจริง เดี๋ยวผมเรียนนะครับว่าตอนนี้ผมได้มอบหมายให้ หัวหน้าฝ่ายเทศกิจเขตบางรักเนี่ยไปแจ้งความ นะครับ กล่าวโทษผู้ที่กล่าวเช่นนั้นแล้ว นะครับนั่นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนครับขอบคุณมากครับ
ผู้หญิงคนนั้นเขาล้มลงไป แล้วมีการโวยวายหาว่าทางเรากลั่นแกล้งหรือไปผลักเขาล้ม แล้วมีกลุ่มพวกวัยรุ่นนะคะก็บุก ลุมที่จะมาทำร้ายท่าน พวกเราก็เลยเห็นเหตุการณ์ไม่ดีก็เลยต้องเอาท่านออกจากตรงนั้นก่อน แล้วก็นำท่าน ข้ามถนนไปอย่างอีกฝั่งหนึ่ง แล้วพวกกลุ่มนั้นก็ยังไม่ยุติก็ยังจะวิ่งตามออกมาเพื่อที่จะเข้าไปประชิดตัวท่านนะคะ เราก็เลยต้องเอาท่านออกไปก่อน ก็คือไม่มีเหตุการณ์ที่ ดังที่เขาพูดมานะคะว่าพวกเราทำร้ายคือเขาพยายามที่จะเดินขวางด้านหน้าท่านนะคะท่านเดินเดินก็เดินเดินเดินพยายามหลบเลี่ยงแล้วเขาก็ไปเดินขวางแล้วก็มีการแบบ เอาตัวชิดกับหัวหน้าฝ่ายพยายามที่จะเชิดแบบต่อว่า แล้วก็ขวางท่านแล้วก็ เอนตัวล้มลงไปเอง แล้วกลุ่มที่อยู่พวก มาด้วยกันเป็นกลุ่มวัยรุ่นประมาณ 7-8 คนแล้วก็มีประชาชน ที่มาเห็นอยู่ในเหตุการณ์ ก็เข้าใจว่าเพราะเขาตะโกนว่าทำร้ายเขาผลักเขาทำร้ายผู้หญิง เราอยู่ตรงนั้นด้วย มันไม่เป็นความจริงอะค่ะ
ขอสรุปว่าตรงนี้เนี่ยนะฮะในส่วนของคลิปต่างๆที่เราตรวจสอบเช็คกันมาเนี่ยนะครับเรายังไม่พบว่ามีลักษณะว่าเจ้าหน้าที่ของเรามีการไปผลักดันหรือทำให้เขาล้มนะครับ นะฮะอีกส่วนหนึ่งก็คือว่านโยบายของเราเองเราก็ตั้งใจอยู่แล้วนะครับว่าจะไม่มีการใช้กำลังแต่อย่างใดนะครับเราจะมีการพูดจาเจรจากันอยู่ตลอดนะครับเพราะฉะนั้น อันนี้เป็นข้อมูลที่เรามีนะครับแต่ว่าถ้าเกิดท่านใดมีภาพหรือมีคลิปสามารถส่งให้เรามาร่วมพิสูจน์ได้ด้วยนะครับเราก็จะยินดีมากนะครับแล้วเราก็เชื่อว่าทุกวันนี้เนี่ยโลกทุกวันนี้ทุกคนมีกล้องมีวิดีโอกันหมดแล้วนะครับถึงเวลาจริงๆถ้ามีเหตุการณ์จริงๆก็คงจะมีคลิปออกมาเผยแพร่นะครับซึ่งส่วนนี้ก็เดี๋ยวร่วมกันตรวจสอบอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ยืนยันว่าที่มีการประกาศว่าเราไม่ให้ขายเนี่ย เรายืนยันในส่วนนี้นะครับว่าก็ไม่จริงอย่างที่ท่านจักรพันธ์ท่านรองจักรพันธ์อธิบายไปนะครับเรามีการจัดระเบียบเรามีพื้นที่รองรับอื่นๆอีกนะครับอย่างเช่นซอยคอนแวนต์นะครับหรือซอยอื่นๆเนี่ยนะครับก็ผู้ค้าขายจำนวนมากให้ความร่วมมือไปแล้วนะครับก็เหลือส่วนนี้ที่เราต้องมีการเจรจากันต่อไปและบังคับใช้กันต่อไปนะครับแล้วก็ ถ้ามันเกิดความไม่สะดวกไม่สบายใจอะไรเนี่ยทางเราก็พร้อมที่จะขออภัยแต่เราต้องย้ำอยู่นะครับว่า ทางเดินเท้าเนี่ยเหมือนที่ท่านผู้ว่าพูดเมื่อเช้าก็เพิ่งพูดไปนะครับว่าทางเดินเท้าไม่ใช่ของใครท่านใดท่านหนึ่ง แต่ทางเดินเท้าเนี่ยมันเป็นของทุกๆคน เพราะนั้นการที่เราจะมาจัดระเบียบให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดของทุกๆคนเนี่ยมันก็จึงเป็นความจำเป็นนะครับก็ขอเรียนไว้ตรงนี้ครับ